สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ มาพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่กับมวลมนุษย์มานานแสนนานเลย แล้วมันลึกลับมากๆ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครหาคำตอบกับมันได้ครับ ท่านผู้ชมเชื่อว่าชีวิตเราเนี่ยถ้าตายไปแล้วอ่ะมันจบเลยไหมโลกหลังความตายมันจะเป็นยังไง เราจะต้องมาเกิดใหม่ วนเวียนว่ายตายเกิดอีกไหม เรียกได้ว่าคลิปนี้นะครับผมต้องบอกกันก่อนที่จะเริ่มพูดกันเลยว่า เราไม่สามารถหาคำตอบให้ทุกคนได้ แต่เรานะครับผมจะชวนให้ทุกคนไปคิดกันนั่นเองครับ ในโลกนี้เนี่ยมีความเชื่อเรื่องชาติหน้านะครับผมค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย แล้วในปัจจุบันเองเนี่ยนะครับที่มีการพิสูจน์กันอยู่มากมายก็ยังพิสูจน์กันไม่ได้สักที แต่สิ่งที่ได้เจอมามากกว่าสมัยก่อนเนี่ยก็คือด้วยความที่ว่าโซเชียลมีเดียมันเยอะมากๆแล้วถูกไหมมันเชื่อมโยงโลกเข้าด้วยกันนะทำให้มีเรื่องเล่ามากมายบนโลกครับเกี่ยวกับผู้คนที่ระลึกชาติได้ เคยเกิดเป็นคนนั้นเคยเกิดเป็นคนนู้นเคยเกิดในยุคนี้ยุคนั้น ก็มีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะครับซึ่งแน่นอนละไออันที่ไม่ตรงเนี่ยก็ปัดตกไปถูกไหมแต่อันที่ตรงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แปลกมากๆเลยนะถูกป่ะคนอะไรมันจะจำชาติของตัวเองแบบชาติที่แล้วได้วะแล้วมากไปกว่านั้นน่ะก็คือรายละเอียดมันดันตรงกับสิ่งที่พูดออกมาจริงๆฮะเฮ้ยมันแปลกมากๆเลย ซึ่งยิ่งถ้าเป็นเด็กพูดเนี่ยมันยิ่งดูแบบน่าทึ่งถูกไหมคือถ้าผู้ใหญ่พูดอ่ะมันอาจจะแบบมันก็ไม่ได้ดูน่าเชื่อถือขนาดนั้นอ่ะแต่ถ้าเด็กอ่ะเด็กคนนึงมาเล่าได้ว่าชาติก่อนตัวเองเป็นยังไงอ่ะมันก็ ค่อนข้างจะแปลกค่อนข้างจะหาได้ยากแต่สิ่งที่มันมากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมเขาบอกว่าคนที่เกิดมาเนี่ยแล้วแบบบางทีมีปานอ่ะเขาก็จะบอกว่ามันเป็นแบบสิ่งที่แต้มมาจากชาติก่อนถูกป่ะเพื่อให้รู้ว่าอ๋อไอคนนี้คือคนนี้ก็เป็นความเชื่อในไทยอะเนาะแต่จริงๆแล้วความเชื่อเรื่องชาติที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ในไทยหรอกนะครับทั่วโลกมีกันหมดนะครับผมในวันนี้เราก็เลยอยากหยิบยกนะครับอัลบั้มรูปครับผมอัลบั้มรูปเซตหนึ่งเนี่ยมาให้ทุกคนดูกันซึ่งไอ้เจ้าอัลบั้มรูปเซตนี้เนี่ยมันจะโชว์รูปของผู้คนครับที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ระลึกชาติได้หรอกครับแต่พวกเขาบังเอิญนะครับผมไปเจอคนไปเจอรูปภาพไปเจอรูปปั้นต่างๆที่มันหน้าเหมือนกับพวกเขาเลยในพิพิธภัณฑ์ซึ่งแน่นอนล่ะคนในรูปภาพคนในรูปปั้นอะไรแบบนี้มันก็ต้องเป็นคนจากยุคก่อนอยู่แล้วแล้วโอ้โหมันหน้าเหมือนกันมากๆเลยครับคนก็เลยเชื่อว่าเฮ้ยเนี่ยจะเป็นตัวเองในชาติก่อนหรือเปล่าท่านผู้ชมเคยเจอแบบนี้บ้างไหมก็ลองมาดูกันละกันคือเรียกได้ว่ามันน่าสนใจดีอ่ะผมก็เลยอยากจะเอาให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าเฮ้อมันเหมือนมากๆเลยว่ะมันเป็นไปได้นะเว้ยที่ชาติก่อนจะมีจริงเพราะว่าเรื่องวิญญาณเรื่องผีอ่ะเราก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยแล้วก็ถ้ามันไม่มีจริงอ่ะก็คงไม่มีคนเชื่อกันอยู่ทั่วโลกหรอกถูกป่ะโอกาสมีอ่ะบอกกันเลยว่าเยอะกว่าไม่มีนะเพราะบอกว่าวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้อ่ะสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีเราแค่อาจจะยังมีเทคโนโลยีไปไม่ถึงก็ได้ลองดูแต่ละรูปสิครับ มันน่าทึ่งมากๆมันน่าแปลกใจมากๆที่มันมีอะไรแบบนี้ได้ ซึ่งถ้าบอกว่าเฮ้ยคนมันเกิดมาตั้งกี่พันล้านคนบนโลกเกิดตายเกิดตายไปแล้วเนี่ยจะมีคนที่หน้าคล้ายกันอ่ะมันก็คงไม่แปลกหรอกแต่ตัวผมเองอ่ะเนี่ยความเชื่อส่วนตัวนะผมเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญหรอกครับหรือบางทีอ่ะผมก็ยังแอบคิดเลยนะว่าสิ่งที่เราคิดเราทำทุกอย่างอ่ะหรือมันจะถูกกำหนดเอาไว้แล้วซึ่งเราอาจจะบอกว่าเราคิดไว้อ่ะเอ้ยมันก็เป็นความคิดของเราเองไม่ได้มีใครมากำหนดแต่จริงๆแล้วสิ่งที่กำหนดเราเนี่ยมันคือสิ่งสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราคิดแบบนี้ต่างหากถูกไหมเรื่องที่เราได้เจอมาสมองเราเลยประมวลผลออกมาแบบนี้บางทีผมก็คิดเหมือนกันนะว่าจริงๆเรื่องบังเอิญเนี่ยไม่มีอยู่บนโลกจริงๆอันนี้พูดตรงๆเลยว่าตัวเองค่อนข้างเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติแต่ก็แบบพยายามจะพิสูจน์กับมันในแง่มุมทางวิทยาศาสตร์อยู่หลายรอบนะแต่ก็แบบเรียกได้ว่าพิสูจน์ไม่ได้สักทีละแล้วในบางครั้งเนี่ยมันก็มีความกลัวอยู่บ้างถึงโดยรวมอ่ะจะไม่ได้กลัวอะไรมากมายแต่แบบ ในบางโมเมนต์อ่ะมันก็มีกลัวกันบ้างนะครับผมแต่ส่วนตัวถามว่าผมเชื่อไหมจากสิ่งที่ผมได้เจอมาว่าชาติที่แล้วมีจริงค่อนข้างจะเชื่อครับแต่ผมเชื่อว่าไอ้คำว่าชาติที่แล้วมีจริงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันต้องไปเกิดขึ้นบนโลกอย่างเดียวไม่ได้เกิดขึ้นในจักรวาลนี้อย่างเดียวถูกปะมันอาจจะไปเกิดขึ้นที่อื่นก็ได้เหมือนเราอาจจะเกิดในช่วงเวลาซ้ำๆกันก็ได้ครับเหมือนเราตายเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราต้องไปเกิดในโลกอนาคตเราอาจจะไปเกิดในโลกอดีตของในอีกจักรวาลที่เป็นจักรวาลคู่ขนานอะไรก็ว่าไปคือผมค่อนข้างจะเชื่อนะแต่จะมาแนวทางวิทยาศาสตร์มากกว่าอันเนี้ยคลิปนี้ก็อยากจะชวนทุกคนมาคุยกันก็แล้วกันถึงเรื่องว่าท่านผู้ชมเนี่ยเชื่อไหมถึงเรื่องชาติก่อนชาติที่แล้วชาติหน้านรกสวรรค์เชื่อไม่เชื่อยังไงเชื่อเรื่องมิติกาลเวลาอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยนะครับช่วงนี้ก็อยากจะให้แบบว่าไม่ได้เราเล่าเรื่องอย่างเดียวอะมาถามคำถามทุกคนมา discuss กันให้ทุกคนลองใส่คอมเมนต์ของตัวเองมาว่าเราคิดกันยังไงเพราะผมรู้สึกว่าอย่างเรื่องที่มันปริศนาเราพูดคนเดียวอ่ะมันแค่แง่มุมเดียวมันเหมือนเราดูคริสตัลอ่ะจะแค่มุมด้านเดียวถ้าทุกคนมาช่วยกันวิเคราะห์เราจะได้เห็นหลายๆแง่มุมก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้นะครับผมยังไงในวันนี้นะครับก็คงจะหมดเวลาลงแค่นี้แล้วคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปชวนให้ทุกคนคิดกันละกันก็ขอตั้งชื่อช่วงนี้ว่าตั้งคำถามแล้วกันครับก็ยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรแบบ Official แต่เดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้ออกมาอีกเยอะขึ้นแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามมาเรื่องผีเรื่องวิญญาณกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ